สวัสดีครับวันนี้มานำเสนอนะครับ Kawasaki ZX10R นะครับ ปี 2011 นะครับ เอกสารสรรพสามิตนะครับ เป็นสภาพโดยรอบนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับ ภาพโดยรอบนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับ ท่อแต่งนะครับ akapovic ช็อตตี้นะครับ full system นะครับ เป็น full ไทเทเนียมนะครับ ทั้งเส้นเลยนะครับ ทั้งคอเลยนะครับ เกียร์โยงนะครับของ Gillette นะครับ กระปุกน้ำมันนะครับ น้ำมันเบรกแต่งนะครับ การ์ดแฮนด์นะครับ ปั๊ม Brembo นะครับ โลโก้ทองนะครับหมุดทองนะครับ กันสะบัด Öhlins นะครับ มือคลัตช์ CRG นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ zero gravity นะครับ สวยๆนะครับ อุดกระจกนะครับ ของโยชิมุระนะครับ มีริ้วรอยบ้าง อันนี้เป็นรอยแมลงนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ปั๊มแต่งนะครับ Brembo นะครับ M4 นะครับ ของแท้นะครับ ของแต่งของแท้นะครับ quick shifter นะครับ มี quick shifter นะครับ ครอบถังนะครับ กันรอยนะครับ ดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ 40,800 กิโลนะครับ รถใช้งานนะครับบวกลบไปนะครับ มาฟังคลิปเสียงกันนะครับ ไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ โหมดใช้งานปกตินะครับ Traction Control ใช้งานปกตินะครับ โหมด F M L นะครับ ใช้งานปกตินะครับ Traction Control ใช้งานปกตินะครับ ระบบไฟปกตินะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ เสียงท่อ akapovic กันนะครับเสียงแน่นเลยนะครับ รอบเครื่อง smooth มากนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ